สี่คลิปต่อเนื่องนะครับในวันเดียวนะครับ สี่คลิปต่อเนื่องเลยนะครับ อาจจะพักไปประมาณ ชั่วโมงกว่าๆได้นะครับ แล้วก็ลงคลิปใหม่นะครับ นี่เป็นคลิปที่สี่ของวันนี้แล้วนะครับ ก็สามคลิปที่เราอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ รีวิวหมัดมังกรสวรรค์ รีวิวทรงผมมังกรสวรรค์แล้วก็ ฝึกฝีมือ อี พี เก้า กับ อี พี แปด นะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา เล่น Free Fire กับเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนผมเขาชื่อว่า Shadow เอฟ เอฟ กับ Joker เอฟ เอฟ นะครับ ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินไปแล้วล่ะครับ ซึ่ง ก็ ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับ เอ้า ใครส่งอะไรมา เขาส่งอะไรมา
ได้เวลาอัดคลิปของบักแต้นแล้วล่ะ
เออผมขอส่งก่อนนะครับ เวลาผมส่งมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเข้าเกมแล้วทีนี้เราไปทำบั๊กลอยฟ้า เข้าเกมเราไปทำบั๊กลอยฟ้ากัน เวลาผมส่งอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เอา เออ อะไรกันเนี่ย ทุกคนค้างเลย โอ้เมื่อกี้ค้างเลยนะครับ จะว่าไปนะครับเอาไตเติ้ลมาแล้วนะครับ ชาโร่กับ โจ๊กเกอร์มาแล้วนะครับ เอาเชิญแล้วเขาไม่มา ผมขออนุญาตเปิดไมค์ก่อนนะครับ
ฮัลโหล
ทำบั๊กลอยฟ้ากันไอคลิปอยู่ เวลาผมเปิดไมค์อาจจะไม่ได้ยินเสียง โอเคนะ
ของสองคนนี้เองครับ
อย่าพูดดังอย่าพูด
โอ้ยครั้งไหนจะพูดดังได้ขนาดนี้ อะไรครับนี่
เขาเปิดเสียงสุดแล้วทีเนี้ยโคตรดัง โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะไปทำบั๊กลอยฟ้ากันนะครับไปกันเลย ก็วันนี้ครับเราก็จะมาทำบั๊กกับเพื่อนครับ บั๊กลอยฟ้าไอ้กิจทำบั๊กลอยฟ้า ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับการทำบั๊ก ทำบั๊กลอยฟ้านะครับ ก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น โอ ดับเบิลยู กัน อัดคลิปอยู่ไอ้กิจนี้ ก็อาจจะเปิดมาหน่อยนะครับ ก็ไปกันเลย ไม่อยากบ่อยดี เขียวเข้าโซนเขียว คลิปนี้จะเปิดไมค์บ่อยแล้วมันไม่ได้ยินนะครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะอยู่ข้างบนเอง บั๊กลอยฟ้า ไอ้กิ๊ด
เอาเอามาก่อนเอามาก่อน
คลิปนี้อาจจะเฟลๆหน่อยนะครับ บอกเลยนะ เรามาทำคลิปบั๊กลอย ไปทำสักทีเถอะนะ อัดคลิปอยู่ด้วย ก็ผมจะมาลองทำบั๊กลอยฟ้าตรงนี้ครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมากับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเราเนี่ยยืน ยืน หันหน้าฝั่งนู้นดิ ยืน แล้วแกหันหน้าไป เอ้ย สงสัยกิจจะเออนะครับ เอาดีเลยดีดี ก็เราครับขึ้นบนหัวเพื่อนนะครับ น่าจะตั้งชื่อคลิปโคตรวุ่นวาย โอ้ เสียงดังมากนะครับ ก็ให้เรากดสเก็ตบอร์ด แล้วเพื่อนเราก็กดสเก็ตบอร์ดตามเรานะครับ จากนั้นเราก็ออกจากสเก็ตบอร์ด แล้วก็ยืนประมาณกลางหัวนะครับ แล้วก็เปิดแท็บนะครับ จากนั้นก็เข้าเกมมาใหม่เลยนะครับ น่าจะได้นะ สามารถกดท่าอะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนเราก็จะตามเราไปด้วยนะครับ ตามไปทุกที่เลย นี่ เพื่อนยังตามผมมาอยู่เลย นี่ต่อไป กิจต่อไปเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย มานี้ เอาตรงเนี้ยแหละ เอาตรงเนี้ยเนี่ยอยู่นิ่งๆ บัคเขาจะเป็นคนขึ้นหัว คลิปนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อคลิปว่าโคตรวุ่นวาย กดปุ๊บ เพื่อนเรากดปั๊บ มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้กิจเราออกก่อน เราทำบั๊กลอยฟ้าออกก่อน เดี๋ยวผมจะตัด อือ โคตรเอา กิจเข้าได้ ผมก็ต้องเข้าได้อยู่ ก็กิจเข้าไปได้นะครับ ที่นี่อาจจะเป็นบ้างหน่อยนะครับ แล้วก็เราฟ้าก็ติดนะครับ แต่พวกแกอย่าพูดอัดคลิปอยู่ ใคร ผมอาจจะเปิดโน้ตบ่อยหน่อยนะครับ โอ้โหอย่างนี้ได้เลย โอ้โหไก่มาได้เลยนะ โอ้โห คลิปนี้ก็อาจจะวุ่นวาย โอ้ มาทำบัคลอยฟ้าจริงป่ะเนี่ย อย่างน้อยเราก็สอนไปแล้วนะครับ แล้วเราก็มาทำอะไรต่อ โอกิทำบักอมตะเหรอ คนกิตนาย พวงมาลัยทำบักอมตะเอา แล้วก็อืม โอเค ก็คลิปนี้นะครับ อาจจะเปิดไมค์บ้างนะครับ แล้วมันอาจจะเสียงหายหายนะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ บอกกิจทำบักอมตะเฉย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งตามให้ผม แล้วก็ ก็สำหรับวันนี้ก็ พูดอันนะทำไม ไอ้กิจเขาก็อยู่แล้วแกจะพูดเพื่อ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จบตัวลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็บายบายครับทุกคน